สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชก็ยังอยู่ที่บ้านซัมเมอร์อีกเช่นเคยนะคะ จากเมื่อคลิปที่แล้วที่นุชได้พาไปดูดอกไม้สีเหลือง ที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายของบ้านนะคะ ติดกับบันไดทางขึ้นฝั่งโน้น แต่วันนี้นุชจะพามาดูดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่บันไดทางฝั่งขวามือนี่นะคะ เดี๋ยวนุชจะพาขึ้นบันไดไปดูว่าอยู่ตรงบริเวณไหน สวยมากๆเลย คือจะถ่ายให้ดูดอกไม้คลิปละหนึ่งชนิดนะคะ จะได้ไม่ปะปนกัน ที่เห็นอยู่นี่ก็คือลูกชายคนเล็กอีกเช่นเคยค่ะ นี่เขาเป็นโปรดิวเซอร์ของนุชเองนะคะ ก็จะมาคอยชี้ว่านุชจะต้องถ่ายตรงนี้ตรงนู้น นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม ดอกไม้สีฟ้าฟ้าอมม่วงนี่ สวยมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูช้าๆนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ จะขึ้นเองทุกปี พอถึงช่วงหน้าร้อน เขาก็จะขึ้นมา คือปลูกแค่ครั้งเดียว แล้วก็รอชื่นชมดอกทุกปีเลยค่ะ แต่ว่าไม่มีกลิ่นหอมนะคะ อันนี้จะพยายามไม่ลืมบอก เพราะว่า FC พี่สาวนุชจะถามบ่อยๆว่าดอกไม้มีกลิ่นหอมไหม นุชก็จะบอกว่าลืมดมทุกที แต่ว่าอันนี้ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ดอกจะเล็กๆน่ารัก เดินตรงไปดูยาวไปนู่นเลย ตรงนี้จะอยู่บริเวณที่เป็นกอหินด้านที่มีต้นแอปเปิลอยู่นะคะ เวลานั่งรับประทานอาหารก็จะมีต้นแอปเปิลตรงนี้เป็นร่มเงา แต่ว่าแอบไปดูต้นแอปเปิลนิดนึงไหม นี่นะคะ ต้นแอปเปิลต้นนี้ ยังไม่มีใบอะไรออกมาเลยค่ะ ที่จริงคืออยากให้ดูดอกไม้สีม่วง แต่ว่าพอพูดถึงต้นแอปเปิลแล้วก็เลยให้ดูประกอบไปด้วย จะได้นึกภาพออกนะคะ จะเห็นว่านี่จะเป็นดอกไม้เล็กๆ ที่สีสันคือ สีฟ้าสดสด อ้อแล้วก็นุชมี ข้อมูลเล็กน้อย เดี๋ยวนุชจะอ่านให้ฟังนะคะ คือ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะเขานิยมปลูกเป็นพืชคลุมดินค่ะ จะเขียวชอุ่มด้วยใบไม้สีเขียวขนาดใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูใบกันนิดนึงนะคะ นี่ใบของเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ หน้าตาคล้ายๆ ใบพลูบ้านเราเหมือนกันเนาะ เอาถึงไหนละ ใบมีสีเขียวขนาดใหญ่ และดอกไม้เป็นสีฟ้า สีฟ้าอ่อนหวานขนาดเล็ก สามารถ ปลูกได้ในสถานที่ทั่วไปนะคะ คือไม่ต้องดูแลอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องรดน้ำด้วยคือแค่ฝนตกบางวันก็ ใช้ได้แล้วไม่ต้องดูแลมาก แต่ว่า ดอกไม้ชนิดนี้นะคะจะเจริญเติบโตได้ดีที่สุดในที่ที่มีร่มเงาบางส่วน ของที่นุชปลูกไว้นี่ก็ จะมีร่มเงานะคะเดี๋ยวนุชถอยมาไกลๆให้ดู เห็นไหมมันจะมีร่มเงาของ ต้นไม้ ก็คือต้นบอนไซของนุช ที่อยู่ด้านบนนู้น แต่ว่าตอนนี้ก็ ยังไม่มีใบออกมาเช่นกันนะคะ แต่ว่านุชมาตัดแต่งกิ่งไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้ารอให้ใบออกมาเยอะๆแล้วจะตัดแต่งกิ่งยาก แล้วก็ดอกไม้ เล็กๆชนิดนี้นะคะจะ เจริญเติบโตได้ดีในช่วง ฤดูใบไม้ผลิซึ่งก็คือช่วงนี้พอดีนะคะ เดี๋ยวนุชให้ดูเป็นแนวยาวไปเลยเนาะ คือเต่าตัวนี้นุชต้องซื้อดอกไม้มา ดอกไม้กระถางมาใส่ไว้นะคะพอดีนุชยังไม่ได้ไปซื้อมา จากบ้านก็ตรงมานี่เลย แต่ว่าเดี๋ยวถ้านุชไปร้านดอกไม้อีกนุชจะ ถ่ายคลิปให้ดูเพราะรู้สึกว่า ยอดวิวของ ที่เวลานุชไป ถ่ายคลิปที่ร้านดอกไม้คนจะชอบดูเยอะนะคะ แสดงว่ามีเพื่อนๆที่ ชอบดอกไม้สวยๆ ในร้านดอกไม้มากกว่า เดี๋ยวถอยมาอีกนิดนึง เอ๊ะหรือว่าจะดูดอกใกล้ๆบ้างนะคะ นี่ดู ระยะไกลไปแล้วดูระยะใกล้ๆบ้าง เอาแบบว่า จ่อท้ายทอยกันเลยทีเดียว โอ้โห ลมพัดแรงมาก มีเสียงกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง ของโมบายที่แขวนอยู่บนต้นแอปเปิลด้วยนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับ คลิปดอกไม้สีม่วงชุดนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าที่บ้านซัมเมอร์นุชมี ดอกไม้ ออกมาใหม่ๆ นุชจะพามาดูอีกนะคะ เจอกับนุชคลิปหน้าค่ะ บายบาย Hej då.